ดูหนังผีเท่าไหร่อะไร
กลัวผีความลับ
ก็ ใช่ครับคือกลัวหนังผีอยู่แหละแบบกลัว jump scare กลัวแบบตกใจตัวกลัวแว่อะไรเงี้ยแล้ว เราก็ไม่ค่อยได้ดูอะแต่ว่าพอมีเรื่องนี้ติดต่อมาคือมันน่าสนใจตรงที่ว่า นอกจากความสยองขวัญของเรื่องนี้แล้วอะผมว่ามันมีเรื่องของแบบ ความเชื่อที่ค่อนข้างแบบแตกต่างกันแล้วผมก็รับบทมาเป็นบาทหลวงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออดูแบบ ดูคงมีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้ทำบทบาทอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบเออก็เลยรับเล่นน่าสนใจ
อืม ในเรื่องของกายภาพค่ะได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้เอง
ในลุคในอะไรก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงมากแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะไปทำการบ้านหนักในเรื่องของบทบาทของการเป็นคุณพ่อหรือว่าบทบาทการเป็นบาทหลวงมากกว่าเพราะว่าคือ
อืม
พอมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้าง sensitive เนี่ยครับเราก็
อืม
กับทีมงานเนี่ยก็ต้องพยายาม ไปปรึกษาหา consult ไม่ว่าจะเป็นแบบ คุณพ่อตัวจริงที่แบบว่า
อืม
มาคอยแนะนำว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงบ้างอะไรเงี้ยอย่างสมมุติว่าการเป็นบาทหลวงที่จะมาปราบปีศาจได้หรือว่าปราบสิ่งชั่วร้ายได้เนี่ยคือไม่ใช่บาทหลวงใครก็ทำได้แต่ว่า
อืม
ต้องมี ต้องมีการยอมรับแล้วก็มีเรียกว่ามีการแต่งตั้งตำแหน่งขึ้นมาเพื่อที่จะรับบทบาทนี้ในการทำพิธีกรรมนี้ได้อะไรเงี้ยก็เรียกว่าเราก็พยายามแบบทำการบ้านเยอะมากในเรื่องนี้
อืม อืม แต่ว่าก็ไม่ได้มีการเข้าไปรับจริงๆใช่ไหมคะก็คือไปเรียนรู้ความรู้สึกของคนที่รับแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับคือเราไปเรียนรู้แล้วก็แบบไปขอความรู้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อมาทำการบ้านต่อ
อืม
แต่ว่าคนดูหนังก็จะติดจากบาทหลวงที่ฆ่าผีจากหนังฝรั่งเยอะมากเลย
อืม
อ่าใช่
อาจความแตกต่างไม่รู้เจมส์เคยดูไหมอ่ะเออความแตกต่างของเรากับแตกต่างที่คนดูแบบ
เคยดูครับเพราะว่า
perception
คือจริงๆอย่างสมมุติว่าบาทหลวงปราบผีของฝรั่งอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นเหมือนแบบอาทิเช่นคอนสแตนตินอะไรเงี้ยครับที่แบบเล่นกันแบบโหดๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคืออย่างในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นแต่ว่าถามว่ามีแอคชั่นไหมก็ยังคงมีแอคชั่นอยู่มีอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่า
เออที่เราดูกันนะ อ่า
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแบบความเชื่อไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ ในพระเจ้าหรือว่าความเชื่อในตัวของเราเองอะไรเงี้ยครับก็จะมีการต่อสู้กันในระหว่างแบบความคิดความศรัทธาอะไรเงี้ยเป็นในแนวนั้นมากกว่า
อืมเราเป็นคนกลัวผีแล้วเราต้องทำใจกับการไปอยู่ในกองถ่ายยังไงบ้าง
ใช่แล้วพี่คุยก็แบบ
อืม
เจ้าพ่อหนังผีน่ะ
ใช่
<laughs> คือจริงๆแล้วตอนแรกก็จินตนาการไม่ออกแต่ว่าพอไปแล้วก็แต่ว่าคือก็โอเคแหละเพราะว่าในกองในทีมงานมันก็คนก็ค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีแค่บางจังหวะที่แบบว่าคนเก็บของแล้วย้ายของอะไรเงี้ยแล้วเรานั่งอยู่ห้องเดิมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบ
อืม เยอะอืม
หลอนๆบ้างนิดหน่อย
อืม
แล้วหนังฉายจริงเรากล้าดูของเราไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เพราะว่าเอาจริงเพราะว่ามันต้องพอเขาตัดต่อมันจะน่ากลัวกว่าเดิมเยอะ
คืออย่างที่แบบวันนี้ผมเพิ่งเห็นตัวยาวตัวอย่างตัวยาวนะครับ
อืม
ก็น่ากลัวอยู่
กลัวกลัวเองซะงั้น
อืม
ครับก็แต่ยังไงผมก็ต้องไปงานรอบกาล่าอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ ไปนั่งดูอะไรแต่ว่าได้ดูกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวค่อยเอามาเล่าให้
เพราะจะปิดตาเหรอคะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ปิดตา
อืมแต่ว่ากวาง
แต่ ว่าไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าบางทีมันบางอย่างมันอาจจะทำให้แบบมันสนุกมากจนแบบจนเราอยากติดตามถึงกลัวเราก็ยอมเลยแล้วต้องลองดูในเรื่องนี้
อืม ในการไปถ่ายทำท่าแร่เราก็ไม่ได้พูดภาษาอีสานใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเรามาจากกรุงเทพแล้วเราก็ถูกแบบส่งมอบงานมาจากกรุงเทพเพื่อให้มาที่ท่าแร่ก็พูดภาษากลาง
เราก็ฝากติดตามแล้วถือว่าเป็น challenge ในเขาเรียกอะไรชีวิตการทำงานเราเหมือนกัน
ครับ ใช่ก็เรียกว่าเป็นงานที่เรียกว่า
ท้าทาย
ท้าทายมากครับ
อืม
ในอาชีพการทำงานที่แบบได้มีโอกาสทำมาจนนี้รู้สึกว่าน่าจะ ค่อนข้างฉีกมากๆแล้วก็ห่างไกลจากแบบตัวเองมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูกับภาพยนตร์ท่าแร่7 สิงหาคม
อ่ะถามที่พี่เกดแซว
พี่เกสแซว
ครับ
เรื่องของการ
เรื่องมีน้อง
ของรับขวัญอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้เราอ่ะมีก่อนแล้วค่อยไปขอเขาเขาท้าเราอย่างนี้เลยค่ะพี่เจมส์ยอมไหมล่ะ
ไม่ยอมหรอก
อืม
ขนาดงานแต่งเขาก็ยังไม่ให้
เอ้า
อ้าว
เนี่ย
ไม่ให้จริงเหรอทองเทิงอ่ะ
เขาอะให้เงินแต่เขาไม่ได้ให้ทองไง
อ่า
เราอะทวงทองเขามาตั้งแต่แรกไงเพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าพ่อร้านทองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เออ ถูกเออ
เราก็เลยแบบทวงเขามาแต่แรกจนแบบ เนี่ย
เออ
จนผัดผ่อนจนมาบอกว่าให้มีลูกอีกถึงจะให้ทองผมก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเนี่ย
เออ เออ เราทวงทองเหรอเราทวงเยอะไหมล่ะพี่เจมส์ตอนที่แต่งงาน
ก็ทวงไม่เยอะหรอกก็1 ถึง 10 บาทก็แล้วแต่จะคิดแต่ว่า
<laughs> โอ้เรามี limit เรามี range ใช่
มีเลนใช่ครับ
อื
แต่ช่วงที่ทองมันแพงไปนิดนึงแต่ว่าช่วงที่ถามอะทองยังไม่แพงขนาดนี้ครับ
ม อ่า อ๋อก็
ก็คือเรื่องมีน้องก็เลยว่า
เรื่องมีน้องจริงๆตอนนี้ผมก็คุยกับทางโฟมแหละว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้มันเป็น
เออ
period ของการแบบการท่องเที่ยว เพราะว่าเราเพิ่งปิดนู่นปิดนี่อะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งใจว่าปีเนี้ยเราจะแบบว่าค่อยๆไปทริปต่างๆให้แบบว่าให้หนำใจแล้วเราก็จะมาแบบค่อยค่อยจริงจังอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ ตอน
หรือระหว่างเที่ยวนี่แหละที่ว่า
ระหว่างเที่ยวนี่แหละเหรอครับ
ใช่สักจังหวัด
คือจริงๆ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเชียร์อยู่ก็ฝากเชียร์อะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าคือหลักๆผมตั้งใจว่าอยากจะเดินทางก่อนเพราะว่ากลัวว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเดินทางลำบากหรือว่าอะไร
เที่ยวก่อน
อืมตอนนี้พี่เกดก็ยิ้มออกเลยสิคะเขาไม่ได้จ่ายทองให้ใครแล้วแน่ๆตอนนี้
ใช่ก็เดี๋ยว
อืม
แต่ว่าถ้ามีเมื่อไหร่นะครับ
อืม
ก็รบกวนฝากไปถาม
อืม
พี่เกตให้ด้วยนะ
เออเขาบ่นนะว่าเวลามีข่าวดีจะต้องนึกถึงพี่เกตตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาบ่นนะเขาบ่น
เอาเขาบ่นนะครับ
เขาบ่นอย่างนี้เลย
เวลาใครมีข่าวดีต้องนึกถึงพี่เกต
อืมเออ
ก็พี่เกตเขาดูล่ำซำไงดูแบบช่วงนี้ออ่ร่าเป็นแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช
อา อืมเจ้าสัวอะไรอย่างนี้เนาะ
่
อันนี้จะเมาอะไรคะแบบสาวเสิร์ฟเหรอ
สาวสาวเสิร์ฟเขาเหรอครับไม่รู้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 เลยครับ
จริงเหรอ
ไม่รู้จริงเหรอ
มีพิรุธน่ะมีพิรุธ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออไม่รู้จริงๆเออ
ไม่รู้ไม่รู้
และทีนี้เขาบอกว่าเขาในการให้ของแต่ละครั้งเขาคือการลงทุนในระยะยาวถ้าเขามีข่าวดีเมื่อไหร่เขาก็จะได้กำไรไงอันนี้มองยังไงบ้าง
อ่า ก็ จริงๆก็เป็นเรื่องจริงแหละครับ
อืม
เพราะว่าคือจริงๆมันก็เป็นเหมือนกับ คือถ้าเกิดว่าเอาตามหลักจริงๆถ้าเกิดว่าใครให้อะไรมาเราก็ต้องให้คืนเขาอะไรเงี้ย
เอออืม
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าณ moment นั้นอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งมูลค่ามันจะค่อนข้างสูงไปเรื่อย
แล้วคิดว่าเขาจะได้กำไรตอนไหนคะเพราะว่าเขาให้ไปเยอะแต่ว่าเขายังไม่มีข่าวดีของเขาเลย
ๆไม่แน่ใจว่าเขาจะได้กำไรไหมครับหมายถึงว่าเขา
อ๋อ แรงมาก
ไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ทุนคืนหรือเปล่าตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูถ้าคือเราไม่อาจล่วงรู้อนาคตได้ครับไม่งั้นไม่แน่นะครับบางทีทุกคนอาจจะต้องเอาทุนไปคืนเขาแบบค่อนข้างเยอะเลยล่ะ
อืม อืม
เนาะ
พอเราเคยเห็นค่ะ
เอาแล้วเขาจะแต่งงานเหรอคะ
อุ้ย
เออ
ไม่รู้ครับ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วช่วงนี้เขาบอกมีการจับจิ้นอแมนด้ากับพี่เกสอะไรอย่างเงี้ยได้พอเห็นได้เชียร์ไหมอ่ะ
เชียร์ไหมคะเราเชียร์ไหม
โอ้เออยังไม่ได้ตามดูเลยอันล่าสุดอ่ะ
เออยังไม่ได้ตามดูใช่ไหม
เขางานวันเกิดอแมนด้าแล้ววันเดียวกับพี่อ้อมพิยดาแล้วพี่เกตไปไง
อ๋อ
ใช่ คู่นี้พอเป็นไปได้ไหมคะเพราะสาวสาวฝรั่งกับหนุ่มคมคมเข้มเข้ม
จริงๆแล้วก็
ให้เอา
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยรู้ครับเรื่องนี้
อืมเหรอ อ๋อ ไม่ค่อยรู้ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยเชียร์อะไรเนาะเออ
ใช่ใช่ครับหมายถึงว่าไม่ค่อยรู้อะไรครับ
อืมเราคาดหวังอยากเห็นข่าวดีเขาตอนไหน
จริงก็แล้วแต่เขาอะไรครับเพราะว่าพี่เกเขาก็
อืม
ในทุกวันน่ะเขาก็มีความสุขอยู่แล้ว
อ่า
มีความสุขมากในทุกๆวันครับคนนี้
อืม
ปิดท้ายจริงๆแบบว่าเจมให้กำลังใจบอยเยอะไหมพี่บอยอะไรเงี้ยเขาเห็นโพสต์เหงาๆตลอดเลยอะไรเงี้ยมีชวนคุยชวนอะไรไหมเอ่ย
ใช่ก็จริงๆ อ๋อมีนัดกันด้วยครับ
เออเออนัดนางเถอะ
ก็เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวก็นัด
ค่ะโอ้ไม่ใช่หมายความว่า
เออนะดีแล้วจะได้กำลังใจ
ให้กำลังใจกันเยอะๆเออ
ใช่ครับแต่ว่าก็เราก็ให้กำลังใจแล้วก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีนัดแบบแก๊งคนดีเรานี่แหละแล้วก็แบบว่าเออเดี๋ยวไปบ้านไปกินคงกินข้าวอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ใช่
ที่ผ่านมาเรารับรู้ใช่ไหมคะถึงความ
ว่าความเศร้าวันแหละ
เศร้าของ
พี่บอยเขาไม่ค่อยได้เล่าอยู่แล้วครับใช่แต่ว่าหมายถึงว่าก็รู้บ้างแต่ว่าพี่บอยก็ไม่ได้เล่า detail อะไรที่แบบลึกซึ้งอะไร
ให้กำลังใจกันนะคะ
อืม
ใช่แต่ว่าเราก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าให้กันเสมออยู่แล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิ่งภาพแค่
วินาทีเดียว
แป๊บเดียว
เดี๋ยว
ซุปนี้